วันลุมพินีศุกร์นี้ครับเปิดเผยรูปร่างเนื้อตัวการประกบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเจองานหนักครับเล็กกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีได้ส่วนลอยเนาะวันนี้ครับกุหลาบดำเจอกับนักชกพันดุจากรัสเซียครับก็คืออิลยาส มูซาเอฟครับซึ่งเราก็คงจะได้เห็นฟอร์มของอิลยาส มูซาเอฟไว้พอสมควรแล้วแหละนะครับที่เขาแพ้นักชกไทยเนาะก็ก็เห็นว่าแพ้แต่ว่าแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วกุหลาบดำวันนี้อาจจะไม่ใช่งานง่ายครับแต่ผมเชื่อว่ากุหลาบดำน่าจะผ่านได้นะครับด้วยการที่ไม่โดนหมัดซะก่อนนะครับคือถ้าโดนหมัดแล้วดูเป๋ๆหรือว่าต่อยเขาแล้วเขาไม่เซเนี่ยผมว่าลำบากเลยนะครับแต่ว่าก็ยังออกชอบกุหลาบดำอยู่นะครับถึงรูปร่างจะเสียเปรียบอย่าลืมนะครับเราลืมไปแล้วเหรอว่ากุหลาบดำเนี่ยคือซ้ายนับขวาน็อกนะครับผมผมคิดว่าหลายคนคงลืมไปแล้วแหละนะครับตั้งแต่แพ้เมืองไทยเนาะหลายคนก็อาจจะลืมไปแล้วว่าจริงๆเขาคือซ้ายอุกาบาตซ้ายน็อกขวานับอะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้อิลยาส มูซาเอฟเนี่ยยังไม่เคยเจอหมัดหนักๆของกุหลาบดำมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้ากุหลาบดำโดนผมก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะเราเห็นแล้วว่าเขาแกร่งเขาไม่ยอมลงง่ายๆนะครับมันจะโดนหมัดหนักๆของยอดภูผาเขาก็ไม่ลงนะครับคู่นี้ออกชอบออกเชียร์กุหลาบดำเหมือนเดิมครับอยู่แล้วครับไทยก็ต้องเชียร์ไทยเป็นกำลังใจให้กันครับแล้วก็มีคู่ของรณชัยตารามินทาเจอกับทางเอกลักษณ์สสมานกาเมนครับ ยอดมวยปีนี้เจอกับทางอดีตแชมป์ปูนเสือนี่เอกลักษณ์สสมานกาเมนเขากลับมาแล้วนะครับมวยไทยแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์รูปร่างตัวนี้เอกลักษณ์ไม่ได้เป็นสองรองเลยแต่พูดถึงเรื่องของฝีมือประสบการณ์แน่นอนครับ หลักเหลี่ยมชั้นเชิงอยู่ที่รณชัยตอรามินทานะครับแต่ว่าพอเป็นมวยสามยกเนี่ยแฟนมวยชอบใครก็ว่ากันมาอีกทีหนึ่งส่วนตัวแอดมินยังชอบรณชัยตอรามินทาอยู่นะครับเอกลักษณ์เองนะครับวงในไล่แขนเสียบเข่าเขย่าแทงนี่ก็อยู่ที่เขาพอสมควรนะครับแต่ว่าดูว่าผมเชื่อว่าแรงเอกลักษณ์นี่ต้องมาลุ้นอ่ะคือเรายังไม่รู้ไงไม่ได้ติดตามขนาดนั้นนะครับแต่ว่ารณชัยพอได้มีรายการออกต่อเนื่องกว่านะครับคู่นี้ออกชอบรณชัยตอรามินทาครับแล้วก็มีคู่ของฤทธิเดช ส.สมหมายครับเจอกับทางจาริวบาเนส เห็นบอกว่าเป็นจาริวบาเนสคือใครจาริวบาเนสคือบัวเขียวนั่นเองครับโอ้โห บัวเขียวนี่ก็เป็นนักชกที่ฟอร์มดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับนักชกต่างชาติเนาะแต่วันนี้มาเจอกับฤทธิเดชที่ต้องบอกว่าเป็นอดีตดาวดังซึ่งปัจจุบันเขาอาจจะฟอร์ม drop ๆลงมาแล้วนะครับแต่ว่าพอเป็นรายการรายการมวยสามยกเนี่ยผมว่าฤทธิเดชมีลุ้นเลยอาวุธที่หลากหลายนะครับอาวุธที่แพรวพราววันนี้ถ้าฤทธิเดชไม่โดนตุ้ม ไม่โดนหมัดตุ้มเดียวนะครับถ้าจะมาเล่นชั้นเชิงกันเสร็จฤทธิเดชแน่นอนเผลอๆฤทธิเดชน็อกได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าคือหลายคนก็คงมองว่าบัวเขียวมันไม่ธรรมดาบัวเขียวไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะผมยอมจริงว่าบัวเขียวนี่แข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าก็ยังออกเชียร์ฤทธิเดชอยู่นะครับยังยังมองฤทธิเดชอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ฤทธิเดชคู่นี้ชอบฤทธิเดชครับแล้วก็มีคู่ของเด่นศิษย์นายกทวีตพงศ์ครับเจอกับทางเพชรภาสโสพิษ คู่นี้เพชรภาดูใหญ่นะอ่าดูแน่นขึ้นมานะครับก็ แต่ว่าคู่นี้ผมไม่ออกทัศนะแล้วกันนะครับคนไทยเจอคนไทยข้ามไปที่คู่เกาะเต่ากับอำนาจเดชครับอำนาจเดชกับเกาะเต่าผมเชื่อว่าหลายคนคงยิงตรงไปที่เกาะเต่าเลย หลายคนเห็นฟอร์มของอำนาจเดชมาแล้วนะครับอำนาจเดชนี่คือเก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะ ฟอร์มหลังๆไฟหลังๆของเขาดูอาวุธจะเยอะขึ้นนะครับ ไล่แขนก็ได้นะครับวงนอกก็เริ่มมีแล้วศอกก็มีนะครับความบู๊ดุดันเริ่มเพิ่มเข้ามาส่วนเกาะเต่าหลายคนคงเชื่อในความแข็งแกร่งของเขานะครับว่าเป็นมวยที่แข็งจริงๆ แล้วก็เป็นนวมเล็กๆอย่างนี้ถ้าเกาะเต่าโดนไม่เจ็บเกาะเต่าเดินไม่สะทกสะท้านโดนไม่สะทกสะท้านนะครับเลียนแบบเอาหัวใจยอดเหล็กเพชรเข้าสิงนะครับมวยเลศเหมือนกันเนาะเอาหัวใจเพชรฆาตของยอดเหล็กเพชรเข้าสิงเกาะเต่ามีสิทธิ์ทุบอำนาจเดชได้เลยนะครับยังเชื่อใจในความแข็งแกร่งแข็งแรงของเกาะเต่าอยู่เช่นเคยครับแล้วก็คู่ของปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์กับซอรัสอักบารีคู่นี้เชียร์คนไทยไปเลยนะครับไม่ได้พูดทำทำเพลงอะไรยังไงต้องเชียร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับมีคู่ของก้าวหน้าครับก้าวหน้าเจอกับเอลบูสออสมานอฟครับเห็นรูปร่างเนื้อตัวตรงนี้ก้าวหน้าไม่ได้เสียเปรียบรูปร่างเลยก้าวหน้าดูหนากว่าได้ซ้ำนะครับแต่ว่าความกรอบความอะไรเราอาจจะมองข้ามไปถึงตรงนั้นเลยเหรอนะครับอย่าเพิ่งมองไปถึงตรงนั้นครับมองว่าก้าวหน้าอาจจะไม่เหนื่อยก้าวหน้าอาจจะฟิตเปี้ยก็ได้ถอยหลังสัดแข้งซ้ายถอยหลังสัดแข้งขวาวงในเอาตัวรอดได้มีศอกเสริมนะครับส่วนเอลบูธวันนี้ถ้าเขาไม่เข้ามั่วๆนะครับก็อาจจะได้ลุ้นกันเลยนะครับได้เบียดเบียดกันเลยเพียงแต่ว่าถ้าหากเขาเข้ามั่วแล้วโดนแข้งฟรีๆผมว่าอันตรายเพราะว่าก้าวหน้าคือคือยอดมวยครับ ยอดมวยที่ยังชกอยู่ในปัจจุบันของเรานะครับหลังจากที่เขาไปโลดแล่นแถวกัมพูชาแถวอะไรก็ว่าไปยังเชียร์ก้าวหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีคู่ของพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีวันนี้เปิดมาเจอกับเฟอร์ซานซิกเคครับ มาดูว่าจอมอาวุธหลากหลายจะเป็นยังไงพันลิตรนะครับจะสอยเฟอร์ซานซิกเค้กได้ไหมหรือว่าจะโดนกำปั้นของเฟอร์ซานซิกเค้กทุบแล้วก็ตีลังกาไปเดี๋ยวต้องรอดูอีกคู่หนึ่งที่น่าพูดถึงก็คือคู่ของพงศิริสจวิชิตแปดริ้วเจอกับทาง โนเอลิสันซินวาหรือว่าเจ้าโนริสันซินวานั่นเองครับ โนริสันภูเก็ตไฟขับคนนี้แฟนมวยช่องสามแฟนมวยสายพลังใหม่เห็นกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว วงในไล่แขนสู้ตีได้วงนอกก็ได้เรื่อยๆนะอาจจะไม่แพรวพราวมากนะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงแน่นอนโนริสันมีอยู่แล้วนะครับ ค่ายของเขาโอ้โหทำทำดีทำดีนะครับค่ายของเขาทำมวยแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็หลายคน คู่นี้ผมผมมีแววว่าออกชอบโนริสันนะนะครับแต่ว่าพงศิรินี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับคู่นี้ออกชอบโนริสันนะครับแล้วก็มีคู่อื่นๆครับมีนาตาเลียดิอาสโควาครับเจอกับทางลีน่านอกเกอร์มี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวทครับเฉินเรยครับเจอกับทางเด็กแซมโบอันกาแล้วก็มี เอ็ม เอ็ม เอ อีกคู่หนึ่งเป็นรุ่นไฟเวทครับฮิวานโฮเรกฮอฟครับเจอกับทางโทเรปซี่ดงกักครับนี่คือทั้งหมดของศึกวันลุมพินีครั้งที่สิบเก้าครับสนามมวยเวทีลุมพินีวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแฟนมวยรักใครชอบใครเห็นเนื้อตัวแล้วคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยครับ